อ่ะสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ TFBYJChannel นะครับ อันนี้จะเป็น Vlog นะครับ หรือ Vlog วันนี้เป็นวันจันทร์ <laughs> ซึ่งเป็นวันหยุดผมนะครับ ขณะนี้ก็ จะบ่ายสามโมงแล้ว จะบ่ายสามครึ่ง พอดี มี ต้องเข้าไปที่ร้านนะครับ เพื่อนัดพี่อู๊ดก็คือเจ้าของคนที่ให้ลำโพงกับชุดเครื่องเสียงเรา มาเนี่ย มาเซ็ต ว่ามันใช้ได้หรือเปล่า <laughs> ด้านหลังผมคงมองไม่เห็นนะครับ เพราะวันนั้น แบกกันมาแล้วก็เบาะผมเละหมดเลย เพราะว่ามันไม่มีอะไรรองนะครับ เลยถอดไปซัก นะครับ เดี๋ยววันนี้หกโมงพี่อูจะเข้ามาแต่ผมจะเข้าไปก่อน บ่าย ตอนนี้จะบ่ายสามครึ่ง ตื่นมาก็ น่าจะบ่ายๆแล้วนะครับ วันนี้ แล้วก็ โอ้โห วันนี้ก็วันหยุดเป็นอะไรที่เหมือนเดิมครับ ก็คือ ค่อนข้างที่จะวุ่นวายกว่าวันที่ไปขายของนะครับ ทั้ง ตื่นมาก็มีโอนเงินเลย <laughs> นะครับ ตื่นมาก็จ่ายค่านู่นค่านี่เลย แล้วก็ เอ่อฝากงานนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็จะมีเห็นหลายท่านนะครับ เริ่มถามมาแล้วว่า ช่องแจ๊บมาวันไหนกี่โมงขึ้นเวทีกี่โมง อยากเจอช่องแจ๊บ พี่ก้าพี่เอลมอร์แดนทอยมากี่โมง อยากจะเจอพี่ก้าและพี่เอลแบบครบๆนะครับ อันนี้ก็ต้องเดี๋ยวกำลังสั่งงานไปแล้วเมื่อเช้า <laughs> ไอ้เมื่อบ่ายๆสักประมาณบ่ายสอง นะครับ แล้วก็ จะ สรุปผล ทั้งหมดสรุปความคืบหน้าของงานนะครับ ให้กับทางเกสได้ทราบ แล้วก็ว่าเว้นวันว่าเวลาที่จะขึ้นเวทีกี่โมงกี่โมง นะครับ ก็แจ้งไปแล้วแต่ พี่โจน่าจะยุ่งวันนี้ พี่โจบอกว่าถ่ายคลิปถึงดึกเลยนะครับ ตอนนี้แกก็คงถ่ายคลิปอยู่ก็เลยไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยคุยกันใหม่ ส่วนพี่ก้าแจ้งไปแล้วเมื่อคืนนะครับ ส่วนน้องไบร์ทเดี๋ยว เจอกันแน่นอนที่ที่ร้านก็เลยไม่ไม่ต้องแจ้งอะไร นะครับ โอเคอันนี้เดี๋ยวผมขับรถไปที่ ร้านก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันที่ร้าน
จ็อบนะงาน job ก็คือทำนอกเวลาแต่พี่คิดว่ามันน่าจะไม่ยากมั้งน้องน่าจะทำได้งานเกี่ยวอะไรล่ะครับพี่คือพี่ถือสินค้าตัวหนึ่งเป็นสินค้าเบียร์เขาอยากจะจ้างคนรับผิดชอบโปรเจกต์อีเวนต์เข้าใจว่าก็คือเขามีนักร้องอยู่แล้วเขามีศิลปินอยู่แล้วเขามีเบียร์ด้วยเอาง่ายๆเลยไปจัดลานเบียร์แล้วเป็นมินิคอนเสิร์ตเล็กๆแล้วก็ไม่ได้หวังแบบยอดขายอะไรแต่หวังแบบว่าเฮ้ย
ปรับไม่ได้
แบรนด์เนี้ยนะครับได้ พีอาร์เข้าใจว่าเอาว่าฮิตย่านรัชดาอ่า
ไม่บางทีมันเปิดปิดตัวนี้เออมันมันอยู่ตรงนั้นเลยไง
ฮิตย่านรัชดาโจทย์ก็คือมีเบียร์
อันเนี้ยมัน มันจะซ้าย
นี่มีไหมเสียปะล่ะ
แบบดิจิทัล นะครับ เขาให้เงินมาก้อน
เดี๋ยววันไหนอ่ะ
ที่บอกเลยเจ็ดล้าน
มิก
อีกนิดเดียว
นี่ป่ะ
มีนักร้องให้
เขาปิดตรงนั้นปิดเสียง
มีเครื่องเสียงให้มีนู่นมีนี่ให้ มึงทำหน้าที่อย่างเดียวคุมโปรเจกต์นี้ให้เกิดกับที่คอนเสิร์ตกลางรัชดาเบียร์ก็มีความเห็นอยู่แล้วเข้าใจว่าเขาไม่ต้องการยอดขายอะไรเขาต้องการ
อ่ะ โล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  โล
พี อาร์ เอาว่า support ค่าเบียร์นิดหน่อยมีค่าอัดซีเข้าใจว่าโอเค
โลโลเปิดเสียงหน่อยโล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 
กูก็ ไม่น่ายาก
โลโลโล
อ๋อ ศิลปินคือใครอะครับอ่าศิลปินก็คือพี่เสกโลโซ
โล โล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 
พี่เสกโลโซ
โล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 
พี่ไม่รู้ว่าตอนนี้มึงเห็นพี่เสกเป็นยังไงกัน
โล
ไม่เห็น
แต่กูบอกเลยนะเมื่อก่อนเนี่ยพี่เสกคือร็อกเกอร์อันดับหนึ่งของเมืองไทยถ้าฝั่งร็อกนะถ้าฝั่งร็อกนะแต่พี่บอกเลยแถวหน้าสมัยก่อนพี่เสกคือมือหนึ่งแล้วคลองลาดหญ้าใหญ่กรุงเทพมึงว่าเราได้รับโอกาสขนาดนี้ได้เงินเยอะขนาดนี้พี่มึงรับไหม
คนไม่เกี่ยวเกี่ยวว่า
เฮ้ยกูไม่ใช่คนเห็นแก่เงินนะเว้ยสัตว์ กูไม่ใช่คนเห็นแก่เงินเงินนะซื้อกูไม่ได้แต่ได้ได้โอเครับปาก ตอนนั้นเคมีมันสดการได้รับ ได้อัดรถครับ พี่เราฟอร์มทีมขึ้นมาเพื่อนที่นะครับหลายๆคนปั๊บเราได้เงินมา
ใจไม่ดี
ไม่มี เราสร้างผลิตภัณฑ์โลโก้ สร้างหน้ากากสร้าง สร้างนู่นสร้างนี่ซัพพลายเออร์ทำ เบียร์ดิวทุกอย่างโป้งป้างโป้งป้างเงินให้ไปหมดเฮ้ยยังมีแก๊งนี้ไว้เข้าใจเปล่าหลังจากนั้นก็ได้รู้คือเลยว่าคุยกับทีมงานคุยกับทีมงานปั๊บบอกว่าพี่ผมเคยไปงานพิเศษนะต่างจังหวัดอะห้าสิบบาทเอง แต่พี่ดูพลังอะ ได้เลยกรุงเทพผมไม่รู้
ตก
ร้อยบาทแพงไปเปล่าเฮ้ย แต่ว่าน่าจะได้แหละเดี๋ยว สองทุ่มกว่าสองทุ่มกว่าจะสามทุ่มแล้วเพลงทุ่มไปก่อนเพลง เข้าใจป่ะครับเข้าใจ เห็นในงานเนี่ยหลงแต่มากมองเข้าไปข้างในอ่ะคนเข้าประตูมาสองร้อย สองร้อยคน ร้อยกว่าคนยืนหน้าเขาเรียกว่ายืนหน้ายืนหน้าขอบเวทีตอนนั้นกูว่าไม่ตลกละเชื่อไหมกูจุดธูปไหว้เลยกูจุดธูปแบบขอให้ได้เงินกูกูทำบุญสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วขอให้ขอให้
เปิดยูทูบดูแล้วมั้ง Netflix ซ้ายขวา
ให้ ขอให้มีคนขอให้ผ่านรู้เรื่องด้วยดีเลยสวัสดีครับโอ้สวัสดีครับมาฟังเนื้อหาแต่ว่ามองเข้าไปข้างในตกสิ้นหวังแล้วใจไม่ดีแล้ว ตอนนั้นคือร้อยกว่าคนร้อยขึ้นสองร้อยเงียบกริบมันคาดมันคาดไปที่เราคิดไว้เราคิดว่าคนต้องมาแน่นเข้าใจว่ามันต้องแน่นแล้วแบบเอาว่าเจ้าของงานเขายืนยิ้มค่าเงินกูก็เฟลแต่เฮ้ยยังไงวันนี้ต้องผ่านต้องหา
มันต้องไปเนี่ยมันต้องขึ้นไง
ทุกคนเตรียมพร้อมนะแต่สิ่งที่กูรู้กูเชื่อคือเลยว่ามึงลองคิดดูนะพี่เสกโลโซคือซุปเปอร์
ไม่ใช้ <laughs> ว่าแม่ง
ผม อ่ะ เรื่องเครื่องเสียงก็เหนื่อยกันอีกต่อไป พรุ่งนี้จะเรียกดีเจ โคม่านะครับ ดีเจโคม่าวาไรตี้นะครับ เพื่อนผมเองให้มาดูอีกหนึ่งรอบ นะครับ เดี๋ยววันนี้ออกจากห้างนะครับ เราจะ เดินทางไปที่ ราชวัฒน์นะครับ เดี๋ยวไปรับแม่ผมด้วย แต่วันนี้จะไม่ได้รับนะครับ จะรับแม่ทีหลัง นะครับ จะไป รับประทานอาหาร กันที่ร้านซูเปอร์แซบนะครับ ที่ราชวัฒน์ นะครับ อ่า ใครที่ อยู่ละแวกสามเสนหรืออะไรนะครับ ร้านนี้ผมว่าอร่อย แล้วก็ราคาไม่แพง แล้วก็มี บริการทั้ง Grab ทั้ง Foodpanda ทั้ง Gojek ผมไม่รู้นะ ไลน์แมน พวกนี้มีนะครับ ลองเช็คชื่อร้านซูเปอร์แซบ นะครับ เดี๋ยวผมกำลังขับรถไป นะครับ วันนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งวันเนี่ยมืดตื้อๆเลยหน้าเนี่ยนะครับ สักครู่ เป็นอีกหนึ่งวันที่ ค่อนข้างวุ่นวาย <laughs> นะครับ ธรรมดาครับทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำกันเองโดยที่ไม่ได้เป็น professional มันก็จะเหนื่อยนิดนึง นะครับ แต่ก็นี่แหละครับเห็นไหมการจัดงานอะไรคือ คือ มันต้องใช้ทุนทรัพย์หรืออะไรที่มันจะสบายอ่ะจบ แต่นี้เราก็ทำกันเองบ้านๆนะครับ ดังนั้นก็อยากให้ทุกคนมางานเยอะๆนะครับ แล้วผมก็ดีใจคือตอนนี้เริ่มมีคนมาถามแล้วว่า พี่ แจ๊บสตูดิโอจะมาวันไหนขึ้นกี่โมงอ่ะรู้เขารู้วันแล้วแต่เขาจะบอกว่าขึ้นกี่โมง อ่ามอร์แดนทอยขึ้นกี่โมงเนี่ยเนี่ยนะครับคือ รู้สึกดีใจนะครับว่าเฮ้ยน้องเขารู้แล้วนะครับว่า ว่าพี่ๆเขาจะมาที่นี่นะครับเขาก็จะรอมา meet and greet ผมก็ถามถามนะครับว่าเขา ชอบเหรอน้องชอบบอกชอบชอบคุณแม่ยังบอกเลยชอบ นะครับเดี๋ยวสักครู่ นี่ครับ ออกจากห้างแล้วนะครับ ขณะนี้สองทุ่มนะครับ สองทุ่มแล้ว วันวันนี้แม่งแป๊บเดียวเอง นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตขับรถก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านซูเปอร์แซ่บ โทษครับ อ่าตอนนี้ถึงร้านซุปเปอร์แซ่บเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ เตรียมกินข้าวนะครับ แล้วก็ฝากงาน นะครับ มาที่ไหนก็ฝากงาน เดี๋ยวจะมีสติ๊กเกอร์งาน Toy Market พันทิพย์งามวงศ์วานชั้นหกนะครับ แปะไว้ที่ร้านในห้องน้ำ <laughs> เวลาขี้จะเยี่ยวจะได้เห็น นะครับ ก็โอเค เดี๋ยวผมกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปรับแม่นะครับตะกี้สองทุ่มแล้วตอนนี้ก็จะสามทุ่มแล้วนะครับ ใช้เวลามาก็ประมาณสักสี่สิบนาที โอเคนะครับ ดีๆเลยใช่ใช่ป่ะไหนคนไหนไม่ไม่คนไหนเนี่ยเนี่ยนี่คนไหน ไม่ใช่เอิร์ธเนี่ยอันเนี้ยมีป่ะ คนเนี้ยอันไหน เอ้ยเด็กรู้ด้วย ใช่ป่ะใช่คนนี้ป่ะใช่คนนี้ป่ะ ดูซิใช่ไหมไม่ใช่เนี่ยถามเอิร์ธเนี่ยใช่ลุงเปล่าตะกี้รูปนั้นน่ะ ใช่ป่ะใช่ป่ะดูดิ ใช่ไหม โอ้โหหล่อป่ะหล่อป่ะ หลอกเด็ก เด็กเด็กบอกลุงเจด้วยมีหน้าด้วยหน้าใช่ป่ะ หน้าลุงเจอยู่ในนี้ด้วยโอ้โหเป็นไง อ่ะวันนี้ก็จบไปอีกหนึ่งวันแล้วนะครับที่ สำหรับ Vlog วันที่ ยี่สิบ วันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ สี่ ห้า หก เจอกันที่ Toys Market พันทิพย์งามวงศ์วานชั้นหก นะครับ ส่วนวันนี้ ไม่ไหวแล้วนะครับ ไปนอนดีกว่า โอเค ไปแล้วครับ บ๊ายบาย